นี่จ้า เหลาขาเสร็จแล้ว ผลงานภูมิใจขนาดเลยจ้า บ่คิดว่าฝันว่าสิพ้อเห็ดปวก ว่ามันเบิดยามมันแล้ว บ่คิดเลย เพราะว่าบ่มีเวลาได้ไปหา ยากลูก บ่คิดว่ามันสิออกอยู่เลาะบ้านเจ้าของนี่จ้ะ รอบนั้นก็ออกไปเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าบัดพ้อเฒ่าแล้วจั่งพ้อ เอา ยายเพิ่นไปหาต่ออีก ได้ยินเสียงน้องนานาไห้ก็เลยกลับขึ้นมา มาเหลาขา ไปเบิ่งเลยจ้ะ พ้อได้จั่งใด ไปติดตามเบิ่งเลยจ้า สวัสดีค่ะ ช่อง ณณา แฟมิลี่ พามาเบิ่งบรรยากาศหลังพายุหายจ้ะ หลังฝนตก อันนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว เห็นบรรยากาศสีเขียวอยู่บ่จ้ะ เสียงเขียด ได้ยินบ่จ้ะ เสียงเขียดฮ้อง พามาเบิ่งความเขียวสดชื่นของธรรมชาติหลังฝนตก มาเลาะเบิ่งน้ำไฮ่นาจ้ะ ว่ามันสิได้น้ำบ่ นี่ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ไป เดี๋ยวพาย่างเบิ่งอีกทางหนึ่งจ้ะ ย่างมาเบิ่งน้ำไฮ่นาผัดพ้อเห็ดปวกพี่น้อง มันสิมีอีกบ่นี่ นี่จ้า เห็ดปวก เห็ดปวกตาบบ่ ยังสิเลาะเบิ่งอีก นี่จ้า ให้เบิ่งนาข้าว มาเลาะเบิ่งน้ำนา นี่จ้า เสียงเขียดฮ้อง บรรยากาศดีบ่ ไปถ่ายย้อนแสง นี่จ้ะ ดำได้ประมาณเดือนกว่า ดำนาหล้า นี่น้ำเริ่มขังไฮ่นาแล้ว อุ้ย พ้อเห็ดปวก เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกก่อน มีอีกบ่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 15 เนาะจ้ะ มื้อวานนี่ยามมื้อแลง แม่นานามาเลาะเบิ่งน้ำ มาเลาะเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นา ฝนมันตกแฮง พ้อเห็ดปวกสามดอก แต่ว่ามันน่ะค่ำแล้ว แล่นมามันน่ะหอบแหน่จักหน่อย มันค่ำแล้วก็เลยกลับเมือ พ้อเห็ดปวกสามดอกมันกะพอจุ่มๆ มันนะ มื้อนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งใหม่ยามมื้อเช้า เห็นแล้วก็เลยแล่นไปบอกยาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้า แถวนั้นล่ะยาย เห็น มีหลายอยู่พี้ มันย่างมาทางพี้ก็มี อยู่ไสเนาะ อยู่ ยังว่ามันหลายอยู่ ยังว่า มันอยู่นำกอหญ้าก็มียาย
อันนี้ดอกเดียว
ใส่เบิ่งงูนี่เปล่า ให้ถ่ายใกล้ๆ ก่อน
นี่เด้ กะดอกเดียวนี่เด้ โอ้ ค่ะ
ขาใหญ่ขนาดเลย นี่จ้า
บ่ได้เอาผ้ามาผ่า
มีอีกอยู่กลุ่มยุมอื่นอยู่ ทางหันที่เบิ่งคัก เห็นก็เลยฟ้าวแล่นไปเอิ้นเอายายเลย พ้ออีกอันนี้ค่ะ นี่จ้ะ ดอกกำลังงามเลย เอาอีกบ่มีด
บ่ เอาเสียมนี่ล่ะดีกว่า
พี่เดี๋ยว อู้ ดอกนี้งามพี่
เออ พี่ เห็น เห็นแล้ว เห็นหมดแล้ว
พี่ จุ่มปูลูอยู่
อู้ หลายอยู่นี่ยาย
พี่
หลายอยู่
พี่ พี่
เห็นแล้ว
พี่
เอาอันนั้นมา เอากระตา กำลังเกิด
นั่นละ จังว่าข่อยว่าข่อยฟ้าวแล่นไปหาเจ้า
ว่านี่บ่ได้เห็นเลยอันนี้
หญ้ากะหลาย ว่าสิตัดหญ้า มาเลาะเบิ่งน้ำพร้อมเนาะ
โอ้ย ระวังเสียม
พุ้นน่ะ อุ้ย ดอกนี้งามแท้ จุ่มปลูปิลีอยู่ พุ้นน่ะ สองดอกนี่ ยายบ่เห็นบ่นี่
เห็นเบิดนั่นล่ะมันได้เอา
บ่ ตาดีอยู่ว่าเป็นบ่เว้าเรื่องเห็ดนี่
ว่าสิหา
นักสะดำหาเห็ดได้นี่
ว่าสิหาเมื่อวานนี่ยาก
นี่คืองามแท้คน
บอกให้ฟัง มันได้สามดอกเมื่อวาน โอ้ย โอ้ย เห็นบ่มันเน่า ไม่ มันบ่ออกแล้ว มันไม่เท่านั้นล่ะ จักแล้ว บ่ทันได้หาอยู่
บ่ทันได้หา มันค่ำ 5 โมงกว่าแล้ว อันปาลูกไปเนาะ ปาลูกย่างมาก็เลยอัน
พุ้นพี่แฮงหลายพุ้น
ก็ยังว่า อุ้ย พี่แฮงงาม พี่ก็งามอีก ตื่นเต้น อันมาย่างเบิ่งน้ำ ย่านน้ำรั่ว ปัดพอเห็นก็เลย อุ้ย มันค่ำ คันสิหาก็ย่านลูกเอิ้นใส่ นี่ล่ะอยากพ้อ
ปุ๊บ เมื่อวานนี่เขาได้ปลาตั้งสองของแม่บักแซ่บ มื้อนี้ก็ไปอีกแล้วก็ไปอีก
บ่
เราสิไปตึกสะดุ้งเลยเด้ ขึ้นฮอดเห็ดเลยมา
โอ้ย ยายคือตัดสั้นแท้
ว่ายังสิสั้น
บ่ โอ้ มันเป็นขาเตี้ยเนาะ เห็นขามันใหญ่หั่น เอาตัวนี้ก่อนมันสิลืม
โอ้ย นี่เห็นบ่มันหัก
นี่อยู่ปากมันก็มี อู้ อยู่ตีนเจ้าก็มีแม่บักหลายเลย เจ้าสิเหยียบบ่ได้หั่น พูดน่ะ หั่นดิ
อุ้ย
อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ย่านเหยียบ
โอ้ย พูด
เจ้าเขาย่าง
อ๋อ กำลังจูม
สิลงไปอันนี้นำยายก็บ่ได้ มันอันเบียดกันอยู่หั่น มันเป็นป่า อุ้ย ดอกอันงามๆ นะ
โอ้ย พุ่นน่ะ เอากระตาลงมา
โอ้ย เกิดมันย่าเหยียบ แต่มันเหยียบหักลงหันละแล้วเลยบ่เห็นจ้อย
เหยียบหักลงก็เห็นขาวๆ นี่แหละเนาะ
พุ้นน่ะ ยุ่มเดียว บ่ได้หาเบิ่งหม่องอื่นอีกเด้อจ้านี่
จักหน่อย จักหน่อยจะไปหาเอาดูก่อน
นี่ละ เอาแต่หม่องเห็นซะก่อน บ่ทันเบิ่งหม่องอื่น <laughs> ยายเพิ่นว่าบ่ต้องมาถ่าย เพิ่นว่าเพิ่นสิเอา อุ้ย ดอกเห็ดกำลังงาม ส่วนดอกอยากมาถ่าย อยากพ้อจังซี่แต่โดนแล้ว อันขอเจ้าที่ โอ้ย อยากพ้อจุ่มปุลูปิลีเด้ อยู่เพิ่นว่า
โอ้ย มันมูน
นี่จ้ะพี่น้อง นี่ดิ เอาวันพอ 5 นาทีอยู่ ยายเพิ่นแฮงปวด เว้าเรื่องหาเห็ด <laughs> เว้าเรื่องหาเห็ด นี่ดิ ยายดอกหนึ่ง นั่น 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 เออ นี่พี่เบิ่งคักอีกอยู่
พามาถาง
มีอีกอยู่ในทางสวนนั่นจ้ะ อยู่ทางกอหญ้า ใส่เนาะ เห็นกอหญ้าอยู่ ยายว่ามีปวกเพิ่นว่า มันเลยมีเห็ดเพิ่นว่า เดี๋ยวนี้นี่กอหญ้า ใส่เนาะ เห็นอยู่
เห็นอยู่ดอนได้ละ
ย่างมาเห็นอยู่อย่าหัน พี่เบิ่งจังว่าแล่นไปเอิ้น เจ้าเห็นอยู่กอหญ้าอัน มันอยู่ในกอหญ้าเลย นี่นี่ยายอยู่ ว้าย นี่อันนั้น พุ้นน่ะ นี่ พุ้น กากสากอยู่ พุ้น เต็มไปพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น
อุ้ย ทั้งพี่ยังหลาย
โอ้ย อยากจิ้มแท้แม่
จิ้มก็จิ้มล่ะแม่
ถ่ายคลิปนี่ล่ะ
พุ้นอยู่ในกอพุ้น
เออ ก็ยังว่าข่อยเห็นอยู่ในกอหญ้า ข่อยพี่เบิ่งกอหญ้าตอนนั้น พุ้นน่ะ พี่น้อง เอาพี่เอาพี่น้องเห็นนะ
พี่ ทั้งพี่ยังหลาย
พุ้นน่ะ
แต่ดอกใหญ่ที่เต็มเลย เออ มันก็เคลียร์ลงเต็งเลยพุ้นน่ะ
พี่น่ะ
เต็ง
เราเรื่องหาเห็ด พุ้นอยู่ในกอหญ้าพุ้นก็มี ไปคายเพิ่นเห็นบัดยามจิ้ม ลงไปนำก่อน
พุ้น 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 เอ้ย ม่วนแท้นี่
ม่วนเลย มีแต่ดอกจุ่มๆ นี่จ้ะ เต็มเลย พุ้นน่ะ อ๋อ อันนี้เดือนกันยาเลยเด้นี่จ้ะ
10 เด้เนาะ นี่ล่ะ มันออกเดือนนี้ล่ะเห็ดนะ เห็ดป่านี่นะ
เอาใบอันนี้มาบัง ที่ถ่ายอันนี้ ภาพนิ่งไว้
โอ้โอ้ มุนละตัวนี้
พี่นะ อยู่ในปีกก็เต็มอยู่พี่น้อง ตาลายในจังหน่อยเด้อค่ะ ตื่นเต้น บึบไปบึบมา มันหกเนาะแม่ นี่จ้ะ มันจะเหยียบบ่นี่ บ่แม่น
เห็ดมันสิได้
เห็ดที่มูลยายมา
โอ้ย ขาด มันมีหญ้ามันละดึงบ่ได้
มีฮากหญ้า นี่ล่ะข้อยภาวนาอยากเห็นจังซี่ล่ะ หลายเทื่อแล้วอยากเห็น โอ้ย ขออยากเห็นจุ่มๆ นี่เด้ เพิ่นว่า งามเนาะแม่ ข้อยแฮงว่ายายสิมาบ่เนาะ ย่านยายบ่มา ว่าสิโทรนำ
สิไปตึกสะดุ้ง
ข้อยอยากมาเลาะ ข้อยอยากมาเลาะ มันหักคิดนำลูก มีผู้ใดอยู่นำลูก
โอ้ย มุ่นหมดละมัน
มันมีลำหญ้า
มันมีฮากหญ้า ฝนตกอีกมื้อนี้เฒ่านี่
มันกำลังพอดีงามเนาะแม่
ดอกเอาบ่ได้ คุณยาย ก็บ่เอาหัวมัน
เว้าเรื่องหาเห็ด <laughs> มักคัก นักเสือดำหาเห็ด ไปแต่เดิกก็ได้
หลายแท้
พู้นน่ะ ยุ่มเดียวหนึ่งพี่น้อง หา 10 นาทีหนึ่งนี่ มันดีอยู่ในอันนี้จ้ะ นี่พู้นน่ะ ดอกอันงามๆ เจ้าสิดีอยู่ไส โอ้ย มุ่นอันนี้ เห็นหลายเนี่ย <laughs> บ่เสียดาย
เสียดายอยู่ มันเอาบ่ได้นะ มันมุ่น
<laughs> อุ้ย ขาอันพุ้นน่ะ ขาอันใหญ่ๆ นะ
ขาใหญ่อยู่ มันเอาบ่ได้
ก็เสียดาย อ่ะ ไปสั่นไปเบิ่งหม่องอื่นอีก อันนี้พี่เบิ่งทางอื่นอีกอยู่เด้อจ้านี่ สุดขนวยให้เฮานี่เนาะแม่เนาะ สุดขนวยอันไฮ่นานี่พี่น้อง นี่ สุดไปนี่ในกะไข่นี่
ท่านได้เบิ่งโคนน่ะ
มีบ่ยาย
เป็นอันดอกใหญ่
อู้ นี่แฮงดอกใหญ่
มันสิลาม
จุกุอยู่ มันสิลามไปทางใด โอ้ย หญ้าที่ถืกอันนี้มันหัก หญ้าที่ถืก โอ้ย หักออกแล้วเนาะ อายาย ขอพี่ออกให้แล้ว
เบิ่งอีกก่อน
แหวนบัดนี้
อันนั้นเป็ดอะ ถ้าปกติผู้อื่นเห็นเห็นสิเป็ด เขาถางเอาเลย ใช่แล้วก็ตา
ขาใหญ่แท้ นี่บ่ทั้งแตนเต้นดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้า กันนะ ยิ้มให้เบิ่งกันดอก อุ้ย ขาบักใหญ่เลย กล้องกะ อุ้ย พุ่นน่ะ มดหยุมมือ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่ มานี่เบิ่งอันอื่น ไปเอากระตาก่อน นี่จ้า ก็ได้บ่หลาย สิย่างไปเบิ่งลูกซะก่อน ได้ยินเสียงลูกไห้ น้องนานา เสียงนานาไห้ น้ำก็บ่อยู่ไฮ่นา ไฮ่นี่ได้อยู่น้ำ มื้อนั้นยายเพิ่นยังสิมาหาเบิ่งใหม่อีก มันยังจูมอยู่ ยายว่ามันสิออกอีกอยู่ เพิ่นว่า คือมืดแท้เนาะ ไปเหลาขากันจ้ะ มันจังบ่มุ่นบ่แม่ มีแต่ดอกงามๆ
ดอกโพดพอดีแกงแซ่บ
จังว่าอยากพ้อจังซี่ล่ะ คันได้อีกจังส่ำนี้ยุมหนึ่งน่ะ เอาไปใส่บาตรนำยามมื้อเช้า
ก็ใส่นี่ก็สิใส่อยู่ เดี๋ยวไปใส่อยู่ เก็บผักอีตู่มาว่าสิแกงเห็ดปวกได้แกงอีหลี
<laughs>
ผักอีตู่ก็เอามาเรียบร้อย
โอ้ โอ้ โอ้
ดอกนี่
นี่แหละ ข้อยอยากพ้อจังซี่ อีกจักส่ำนี่เนาะ อีกจักครึ่งหนึ่งของตัวนี้
ก็สิไปป้อนอยู่ ป้อนบ้านให้พ่อใหญ่เพ็ง พ่อใหญ่หมวน ให้แม่ใหญ่คูณ แม่ใหญ่บาง บักนาด
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็น
พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ผู พ่อใหญ่ซุ่ม
มีดอกงาม
ๆ เด้อ คุ้มครองลูกหลานเด้อ
ไสยศาสตร์ก็มาค่ะ
มาเด้อ
ไสยศาสตร์ก็มาค่ะ ขออีกส่ำนี่อีกแน่จักเทื่อ
สิไปอยู่เดี๋ยวนี้ไปหาเบิ่ง
มาหันได้โผล่คักเนาะ มาเหลาขาจ้ะพี่น้อง